วันหนึ่งนะครับที่เราได้ออกพื้นที่มา เกาะติดหรือว่าตามติด ตัวเลขนำโชค นะครับ เกี่ยวกับความฝันเกี่ยวกับความเชื่อ ในแต่ละงวดในแต่ละเที่ยวนะครับ ผมก็จะออกพื้นที่อย่างนี้แหละ เป็นการท่องเที่ยวไปในตัว <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ไปเที่ยวไกลไม่ได้ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ วันนี้ก็ แวะเวียนมา คุยกับคุณยายนะครับ คุณยายที่เคยฝัน มาหลายงวดแล้วนะครับ ฝันทีไรก็จะมีเลขนำโชค ทุกเที่ยวทุกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผมได้ แวะมานั่งคุยกับคุณยาย นะครับ คุณยายก็เลยบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝันดี จะให้เล่าความฝันให้ฟังไหม นะครับ พอดี ก็ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ตรงกับใจที่คิดไว้ ก็จะมาถามคุณยายด้วยเรื่อง เกี่ยวกับความฝันตัวเลขนำโชคนะครับ ว่า คุณยายฝันยังไงมั่ง และถ้าเราแปลออกมาตีออกมาจะเป็นตัวเลขนำโชคตัวเลขไหนนะครับ วันนี้ก็ สายๆ <laughs> อากาศอุ่นๆขึ้นแล้วถึงกล้าออกจากบ้านนะครับ อากาศที่บ้านเราก็หนาวหน่อยนะครับ อากาศเย็น ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะ รู้สึกว่าการอาบน้ำก็จะเป็นเรื่องที่ มันสะกิดใจอยู่ <laughs> ต้องอาบน้ำกันสายๆหน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ มา สอบถามกับคุณยายเกี่ยวกับเรื่องความฝันนะครับว่าคุณยายมีความฝันว่าไงมั่งในเที่ยวนี้ แต่ที่ผ่านๆมานะครับ ตามที่คุณยายได้เล่าฝันให้ฟัง2 ครั้งก็มาทั้ง2 ครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ ที่คุณยาย เล่าความฝันให้ฟัง เราก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราก็ใช้วิจารณญาณของเรานะครับ ในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าจะไม่เล่าให้ฟังก็เกรงว่า ถ้าเป็นโชคลาภขึ้นมาแล้วเราจะเสียโอกาสนะครับ ยังไงก็ลองฟังดูนะครับ ไม่ชอบเราก็ ถือว่า ช่วย ดูคลิปวิดีโอในแนว ของความบันเทิง หรือว่าเป็นประสบการณ์ของเรา นะครับ ถ้าชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เกี่ยวกับความฝันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณยายฝันแบบนี้ส่วนมากจะโชคดีครับ เดี๋ยวจะให้คุณยายเล่าฝันให้ฟังนะครับ เพราะว่าคุณยายฝันเกี่ยวกับ พระนะครับ พระที่เป็นญาติกันนะครับ ฝันเกี่ยวกับพระ ถ้าฝันเกี่ยวกับพระองค์นี้เมื่อไหร่ก็จะมีโชคนะครับ เดี๋ยวให้คุณยายเล่าฝันให้ฟังคุณยายเล่าฝันให้ฟังนะครับ ว่าฝันเป็นยังไงเพราะว่าตามที่คุณยายเคยฝันให้ฟังหลายๆเทียที่สองงวดที่ผ่านมาไปเนาะก็มาทุกงวด เก่งไว้ก็มาตามนั่นนะโชคดีกันไปหลายครั้งอยู่สองครั้งยังกี่ได้เว่าสู้ฟังสองเทือกับได้ฟังสองเทือเอาคุณยายลองเว่าสู้ฟังนะครับฝันบ้างไหนนะครับ
ยายฝันว่าพระอาจารย์มนต์เพิ่นมาแต่หมู่เก่า
โอ้มาโอมานี่
ยายฝัน
มาแต่หมู่เก้า
เพิ่นย่างมาแต่หมู่เก่า
โอ้หมู่บ้านหมู่ที่เก้าเนาะครับ
เพิ่นย่างมาแต่หมู่บ้านหมู่ที่เก้าเพิ่นก็มาข้างวัดบ้านเพิ่นมาข้างวัดบ้านแล้วบัดทีนี้ก็เลยเอิ้นบอกพ่อเพิ่นว่า
ครับ อ๋อ
เอ้าพ่อใหญ่กำไลเป็นหยังเจ้าคือบ่เอารถไปส่งพระ
อืม
อาจารย์เพิ่นคือย่าง
ครับ ครับ
ก็เลยไปเอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่กำไลเอารถไปส่งเพิ่นแหน่บัดทีนี้พ่อใหญ่กำไลเพิ่นก็เลยเป็นหยังล่ะ เอาไปส่งอาจารย์คือให้เพิ่นย่างเดี๋ยวนี้ว่าซั่นอันบัดที่นี่เพิ่นก็เลยพ่อใหญ่กำไลก็มารับเอาไป
อ๋อ
เพิ่นก็ย่างนำทางมาแม่นบ่
ครับ
ย่างนำทางมาข้างวัดข้างวัดบ้านในบ้านน้องกรุงน้อย
ครับ
บาดนี้ก็ย่างมาแล้วพ่อใหญ่คำไลก็มารับเอาไปเพิ่นย่างนี่เสียว่าเพิ่นบ่ได้คลุมผ้า
อ๋อบ่ได้คุ้มผ่ามาเพิ่นย่างมา
เพิ่นบ่ได้คลุมผ้ามา
ครับ
เพิ่นนุ่งเพิ่นเสียเพิ่นมา
โอ้นุ่งแต่
เออ
ผ้าเรียกเพิ่น
มันก็เป็นฝนตกตกดอก
ครับ
เป็นฝนตกตกมาที่นี่
ใส่ด่างสระมา
ขัดฝัน เห็นอาจารย์มนต์ยามใดมันสิเป็นเจ็ดทุกเที่ยว
โอ้คันฝันเห็นเพิ่นยามใดสิเป็นเจ็ดทุกเที่ยว
เออ การันตีได้เลยว่าต้องเป็นเจ็ดค่ะงวดนี้
ต้อง ต้องเป็นเจ็ดแน่นอนนะครับ
ค่ะ ต้องเป็นเจ็ดงวดนี้เป็นเจ็ดหรือมันสิเป็นออกจากหมู่เก้าจะเก้าผันฝันเลี้ยงหมู่เก้านี่มันสิเป็นเก้าหรือมันสิเป็นเก้าเจ็ดบอกค่ะ
ครับ อ๋อ โอ้คุณยายเลยคิดว่า
เออได้คิดว่าออกจาก
บางทีอาจจะเป็น97ก็เป็นได้
เพราะว่ามันออกมาจากหมู่
<laughs> ออกจากหมู่เก้า
พระนั่นเพิ่นย่างมาจากหมู่เจ็ดหมู่เก้าย่างออกมาจากหมู่เก้าเพิ่นสิเข้ามาหมู่10จังสิมองข้างวัด
อ๋อ อ๋อ ครับ
เห็นเพิ่นอยู่ข้างวัด แล้วบัดที่นี่คือมันสิเป็น 97จังซี่บ่แต่ก่อนฝัน ปีกายนี่ก็ยามนี้เนาะฝันเนาะ
ครับ
บัดที่นี่มันก็ เป็น97งวดนั้นมันก็เป็น97แล้วมันก็ออก97ล่างบ่ แล้วบัดที่นี่ออก97ล่างมันเลยออก924นั่นเองงวดนั้นเอองวดนั้นฝัน
งวดนั้นงวดนั้น งวด 24เนาะ
เออ
924ข้างบน
มันก็ฝันมันเป็นทำนองเก่าแหม
อืม โอ้เป็นฝันเห็นพระองค์เก่า
เออ
แบบมาคล้ายๆ
มันก็เป็นทำนองเก่าเออมันก็เป็นคล้ายๆเก่า
คล้ายๆเก่า ไม่คิดว่าเลขสิมาแบบนี้คือเก่า
เลข คิดว่าเลขสิออกมาอันเก่าเดียวนี่
อ๋อ
มันสิเป็นเก่าแล้วมันสิเป็นเจ็ด
คันจังซี่สิเปลี่ยนไปได้บ่ป่ะนี้เพิ่นออกจากหมู่เก้าย่างมาสิมาหาหมู่10
เออ
สิสามารถเป็น90
หรือสิเป็นเลขวัดบ้านบ่
หรือ 910 ได้บ่
หรือสิเป็นเลขวัดบ้านบ่
เอาเลขวัดบ้านเลขวัดบ้าน
เลข วัดบ้านเนี่ยมันสิเป็น28
บ้านเลขที่28บ่
เออเลขวัด เป็น 28
อ๋อ ก็มีสิทธิ์เปลี่ยนไปได้คือกันเนาะ
เออ
มันก็เป็น
เพราะว่าข่อยนี่เป็นผู้ยืนอยู่อัน ยืนอยู่ประตูวัด บ้าน
ครับโอ้ยืน
ประตูทางหมู่เก่านั่น
โอ
ประตูนั่น
้ อยู่วัดบ้านแต่ว่าอยู่ฝั่งทางหมู่เก้า
เออ เออแล้วก็เห็นเพิ่นย่างมาแต่หมู่เก่าจังซี่แหม
ครับ
แต่ว่าแต่เก่าก็เห็นแบบนี้ล่ะ
เพราะว่าตอนที่เขา เคยเว้าฝันสู่กันฟังเนาะคุณยายเนาะ
เออ
ที่เคยเว้าสู่ผมฟัง กันฝันเห็นพระองค์นี้ก็สิมีเกียรติอีดีเด้มีเกียรติตลอด
มีเกล็ดอีหลีมีเกล็ดอีหลี
ครับ
คันฝันเห็นจานม่วนยามใดนี่แม่นฝันบ่ได้แก้ให้หมู่ฟังก็เป็นเกล็ดตลอด
ครับเพราะว่าคุณยายเว้าสู่ให้อยู่ เว้าสู่ผมฟังสองเทื่อเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นเกียรติทั้งสองเทื่อ
เกล็ดทั้งสองเทื่อ
ผมก็เลยจำได้นั่นแหละเลยคิดว่า พอดีได้ยินข่าวว่าคุณยายฝันถึงเพิ่นก็เลยมาถามความฝันเบิ่ง คันมีแต่เกียรตินี่ก็จักเสี่ยว
จักสิเอาหยังใส่
อันใดมาเป็นครู
จักสิเอาหยังใส่แต่ว่าเกล็ดนี่ข้อยมั่นใจเลยว่ามันต้องมีเกล็ด
ต้องมีเกียรติแน่นอนแม่นบ่
เออต้องมีเกล็ดแน่
อืม
จังว่าข้อยว่าเพิ่นย่างมาจากหมู่เก่าแต่ว่าหมู่เก่านี่ แต่เก่านี่ข้อยฝันเรื่องหมู่เก่าแม่นฝันเสียดน้อยๆมันก็เก่า
มันก็เก้า
เออ
อืม
แม่นข้อยฝันเสียดน้อยๆมันก็เก่า
เก้าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนี่เนาะ เขาเจ้าว่ามันสามารถกลับได้เป็น
เออ
97หรือ67หรือ76 79สิก็ได้เดิเนาะ คันแม่นเขาตีไปว่าตีความฝัน
แต่ว่าข่อยบ่ซื้อข้อยบ่ซื้อโดนแล้วล่ะแต่ว่าข่อยสิซื้ออยู่ ข่อยสิซื้อ97ข้างล่างคือกันกับปีกายนี่แม่นบ่
อ๋อซื้อลอตเตอรี่นะ
ปีกายนี่ข้อยก็ฝันจั่งซี้แม่นบ่ก็ออกเต็มๆเลยแหม
อืม ครับ ครับ
ฝัน เกี่ยวจากโน่นนี่มันต้องมีเจ็ดตลอด
ครับ คันฝันเกี่ยวเพิ่นสิมีเจ็ดตลอด
มันติดกัน
ลองเก้าเจ็ดเบิ่งแม่นบ่คุณยาย
สิลอง97เบิ่ง
อ๋อครับ ก็สิลองไปเบิ่งเนาะพี่น้องผู้ฟังอยู่ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อว่า
เออ
ความฝันของคุณยายที่ฝันที่เล่าฝันให้ฟังนี่ มันสิมาแท้บ่แต่ว่าตามที่คุณยายได้เว้าฝันให้ฟังสองเทื่อก็มาทั้งสองเทื่อนะครับคันฝันเห็นพระองค์นี้ยามใดคือ มีเจ็ดแน่นอนจังซี่นะ งวดนี้คุณยายก็มั่นใจ นะครับมั่นใจ
มั่นใจว่ามีเจ็ดแท้
มีเจ็ดแน่นอน ส่วนครูหาเอา <laughs> แต่ว่าก็ให้แนวทางไว้ว่าอาจจะเป็นเก้าเพราะว่ายางมาจากหมู่เก้า
เออ มันมั่นใจว่ามีเจ็ดแน่นอน เพราะว่าเห็น เพิ่นก็เข้ามาทางแต่ว่าคันบ่เข้ามาบอกเลขมันบ่แม่นดอก
อืม
เออเพิ่นสิย่างมาหยังก็พี่แต่เก่าฝันนี่แม่นบ่
ครับ
ก็เห็นเพิ่นอยู่ไกลๆหม้องในวัดเพิ่นแล้วก็ ฝันเหลียวเห็นจั่งซี้บาดทีนี้เพิ่นสิย่างเข้ามาหยังหมู่เก่า
ครับ อ่า
เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นคลุมผ้าแม่นบ่
ครับ
ย่างเข้ามาคลุมผ้าแล้วบัดทีนี้เห็นแล้วบัดนี้ ยังเป็นการได้อั่น บอกว่าให้เอารถไปส่งอยู่แหม
อ๋อคุณยายนี่บอกกันพ่อใหญ่เอารถไปรับเพิ่นไปส่ง
บอกพ่อใหญ่คำไลเอารถไปส่ง เออ ไปส่งเพิ่นแหน่เพิ่นคือย่างมาจั่งซั้นนี่ว่าจั่งซี้แหม
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าย่างมาจั่งซั้นน่ะ บ่แม่นเพิ่นมาให้เลขเราอยู่
หรือแม่นมาให้โชคลาภบ่
เออเออย่างมาจั่งซั้นบ่ได้คลุมผ้ามา
ติ ครับ
เพิ่นย่างมา
ใส่ตาอังสะมาเนาะ
แล้วก็บ่เห็นช่วงไกลพร้อม บ่เห็นเพิ่นช่วงไกลพร้อม
เห็นอยู่ใกล้กว่าเก่า
เห็นอยู่ช่วงอัน ช่วงจากเรือนพ่อใหญ่พวงมานี่แล้วก็ย่างมารอพักตูนี่ ก็คือจบกันก็คือ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นกับ พ่อใหญ่คำไลก็เอาเพิ่นไปจั่งซี้แหม
เห็นช่วงระยะที่เพิ่นย่าง
เออมันสั้นๆน่ะนะจากหมู่เก้าแล้วมาหาวัดแค่นี้พักตูวัดแค่นี้แหม
เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอ๋อครับ
เออ คือเป็นมาให้โชคอยู่นี่ล่ะ
อ่า มองใน
เออ
มองระยะทางที่เพิ่นสิย่างมาก็บ่เกิน50เมตร
เออแล้วจะ เออก็นั่นล่ะมันบ่ไกล
ประมาณ 50เมตรเนาะ
มันบ่ไกลเพิ่นก็ได้เพิ่นย่างมา เพิ่นพอฝันเห็นแล้ว ก็เอาเพิ่นไปส่งก็พัดจบแหม
ครับ โอ้คุณ
ก็ข้อยสิว่าจั่งซั้นก็ข้อยสิว่าเอ้าออกจากหมู่เก้า เจ็ดนี่ออกมาจากหมู่เก้าแหมข้อยว่า
อ่า
<laughs> คันข้อยตีเดะนี่
พระนี่เป็นเจ็ด
เออ คันข้อยตีนี่ข้อยสิว่าพระนี่ย่างออกมาจากหมู่เก้า
ครับ
พระนี่ อาจารย์นี่ เป็นเจ็ดอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
ก็ข้อยสิว่า79ก็ข้อยสิว่า มันมีที่มาพานั่นมันมีแต่พอคำเอิ้นพ่อใหญ่คำไลมารับเอาไปแค่นี้แหมอันพาแหม อันซุมนั่นกับ
ก็บ่
มัน
มีหยังมาเกี่ยวข้องอีก
ก็บ่มีอิหยังมาเกี่ยวข้องแหม
อืม
ก็มีแต่อั่นย่างออกจากหมู่เก้าแน่ก็ซ้ำบอกเลขตัว แม่นบ่ซั้นเจ้าว่า
ครับ
ก็ซ้ำบอกเลขตัวย่างออกจากหมู่เก้า พระนี่เพิ่นเป็นเจ็ด
อืม พระอาจารย์นี่เป็นเจ็ด
เออ คันสมมุติว่ามันเข้างวดนี้
<laughs> นี่พวกเขาอยู่ว่าเคยเขาอยู่
อันมันเข้างวดนี่บ่มันตีง่ายโพดเด้เดี๋ยวนี้มันตีง่ายเด้จะว่าบ่
ครับ
มันตีง่ายเพราะว่าผ้าย่างออกจากหมู่เก้าผ้านี่เพิ่นเป็นเจ็ดแม่นบ่
ครับ
เออก็เจ็ดเก้าเนี่ย
ก็ตีเท่านี้ตี
เอาจังไดอีกเดี๋ยวจังไดอีกซั่น คันสมมุติว่ามันเข้าน่ะบ่อุ้ย
ครับ
มันก็คักโพดเลยเนาะ
โอ้ยจ่อๆเนาะ
เออมันจ่อๆเนอะ
ฝันก็บ่ได้ฝันยืดยาวอีหยังเนาะ
พระ พันก็บ่ได้พันยืนยาวมันก็หูเมียนั่นแหม
อ๋อ ครับ
พอหับพระไปแล้ว ก็หูเมียจั่งซั้นแหม
อืม
ก็บ่เคยก็บ่ฝันโดนแล้วก็บ่ฝันจั่งซี้โดนแล้ว
โอ้คันเห็นมาจังซี่อีหลี
เออ
สิฮู้จักกันบ่ล่ะคุณยายเฮาสิฮู้จักกันบ่
คันสมมุติ คันสมมุติ
ฮู้จักกันเด้อเด้อ
เออคันสมมุติว่า เออเอา มัน97อีหลีนั่นบ่โอ๊ยมันก็โพดเนาะ
เออ
จะว่าบ่ซั้น
ครับนี่ก็
ก็ส่ำมาบอกเลขจ้ะ
ครับผมนี่ก็
เพราะว่าปีกายเพิ่นก็มายามนี้ล่ะ
ครับ
อาจารย์มนต์ก็มายามนี้ล่ะ
อ๋อมาช่วงจังซี่เนาะ
ข้อยฝันสองเที่ยวอะเนาะอืม
ครับผม นี่เป็นความฝันของคุณยายนะครับ
ก็ช่วงนี้ล่ะ
ที่เพิ่นฝันคันเพิ่นฝันเห็นพระองค์นี้ยามใดเพิ่นก็สิโชคดียามนั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอยากเว้าความฝันนี่แบ่งปันนะครับ ให้ทางช่องของเฮาเป็นสื่อ นะครับแบ่งปันความฝันของเพิ่น ไปหาพี่หาน้องสู่หม่องสู่บ่อน หาเที่ยโชคดีเพิ่นว่าหาเที่ยมีโชคลาภก็ฟังไว้นะครับเฮาก็ฟังไว้ใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ บ่คือเฮาคิดทั้งหมดนะครับบางเทื่อมันก็มาตามที่เฮาคิด
เออ
นะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้คุณยายเพิ่นก็เชื่อในตัวเพิ่นว่าคันเพิ่นฝันเห็นพระองค์นี้คันมาแบบนี้เพิ่นก็สิจับเป็นตัวเลขนำโชค ตามที่เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาจังใดก็ขอให้โชคดีให้คุณยายอยู่ดีมีแฮงนะครับอายุมั่นขวัญยืน ร่ำๆรวยๆ อยู่เป็นโพเป็นไทยให้ลูกให้หลานไป โดนๆนะครับ ขอให้สุขีสุขังสตังหลายๆเด้อวันที่17 18เนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง